นะครับ มาดูต่อ Q แปดแปด นะครับ ซี พี ยู เอ สิบสาม ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ลงลายเขียนรูปแบบมากเกินไปนะครับ ใช้คำสั่งนะครับ คำสั่งล็อกตัวนี้ดูนะครับ ว่าได้ไหมได้นะครับ ได้ไม่ได้นะครับ นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับทำการรีบูตแล้วนะครับ ทำการรีบูตแล้ว นะครับ น่าจะ หลุดนะครับ น่าจะหลุด นะครับ นะครับ เรื่องแท็บเล็ตไม่ใช่เรื่องยากนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคนะครับ อ่า นะครับ ข้อมูลลูกค้าไม่หายนะครับ